เรื่องของฝุ่นควันตอนนี้ภาคเหนือโดนเยอะเลยค่ะ กระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สุขภาพของเราทุกคนด้วยนะคะ ก็เลยมีความพยายามในการลดผลกระทบด้วยนวัตกรรมค่ะ ลองชมกันหน่อยค่ะ รายงานอย่างต่อเนื่องถึงภาคประชาชนที่พยายามจะขับเรื่องนี้นะคะ เป็นการขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดการแก้ปัญหาค่ะ นี่เป็นภาพท้องฟ้าเหนือตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ หมอกควันปกคลุมตลอดทั้งวันค่ะ เป็นสิ่งยืนยันสถานการณ์ฝุ่นควันที่สร้างผลกระทบต่อสุขภาพและปอดของเราทุกคน กระทบมาทั้งสัปดาห์ สาเหตุส่วนหนึ่งเกิดขึ้นจากการเผาในพื้นที่แล้วก็ฝุ่นควันข้ามพรมแดนค่ะ ล่าสุดเมื่อวานนี้สถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษ ในพื้นที่ตำบลจองคำอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน และตำบลแม่คงอำเภอแม่เสรียง วัดค่าฝุ่น PM 2.5 อยู่ในเกณฑ์สีแดงกระทบต่อสุขภาพค่ะ
ครับปัญหาฝุ่นควันกระทบต่อสุขภาพประชาชนเนี่ยทำให้ภาคส่วนต่างๆนะครับก็เร่งหาแนวทางป้องกันกัน หนึ่งในนั้นก็คือว่านวัตกรรมเสาต้นไม้บำบัดมลพิษในอากาศครับโดยองค์การสวนพฤกษศาสตร์ร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยพะเยา หลักการคือว่าการนำต้นไม้ที่มีคุณสมบัติดักจับฝุ่นละออง PM 2.5 เช่นสับปะรดสีหญ้าแดงสร้อยไก่มาติดตั้งบนเสาต้นไม้ ควบคุมด้วยระบบ IoT หรือว่า Internet of Things นะครับผ่านระบบปฏิบัติการ Android และ iOS บนโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถแสดงผลข้อมูลนะฮะอัตราการไหลของอากาศ ค่าความชื้นก็บอกได้ อุณหภูมิก็บอกได้ รวมถึงปริมาณแสง ควบคุมระบบน้ำ ลดการใช้กำลังคน ประหยัดพลังงาน เพื่อช่วยในการลดมลพิษในอากาศนี้นะครับ
ทางคณะทำงานเขานำเสาต้นไม้บำบัดมลพิษในอากาศไปติดตั้งบริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้าในตัวเมืองเชียงใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็จุดใหญ่อีกจุดหนึ่งก็คือสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เขาบอกในอนาคตเตรียมจะเพิ่มจุดติดตั้งช่วยลดผลกระทบฝุ่นควันที่กระทบต่อสุขภาพของประชาชน คนในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
เอาธรรมชาติกับเทคโนโลยีมาผสมผสานกันนะฮะ